ได้ ต่อไป อย่าเพิ่ง
นี่ทีมกองเชียร์นี่
พร้อมไหมพี่หอม
พร้อมค่ะ
พี่หันมา
เอามึงยังไงล่ะเจนจะได้เชียร์
มาค่ะ
เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่
เดินไป
เคลียร์พื้นที่ครับพี่หอม
มาตรงนี้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาข้างบนเลยมา
อ่ะแกพื้นที่แกพื้นที่มี on stage ด้วย
เอายัง
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาตรงนี้เลยนะแม่มึงมาตรงนี้เลย
ลืมสมัคร ลืมสมัครพรีเมียม
พี่หอมปล่อย
อะไรอ่ะ
feel เหมือนอีเวนต์เลยอ่ะ
หนักเพิ่มอ่ะ
ใช่
อันนี้เขาอีเวนต์
ขอเพลงเปิดตัวด้วย
อ่ะขอเพื่อเปิดตัว
คุณเล่น
มาค่ะ
เอายัง
เอาไปมา
ขอบคุณดีเจต้นหอม
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนเพลงให้
กดตะกร้าแม้แต่ตะกร้ายังไม่เอายัง
เดี๋ยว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 หนูเปลี่ยนเพลงให้ค่ะ
อ่ะมา
ค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนเพลงก่อน
สวัสดีครับพี่ต้นหอม
สวัสดีค่ะยิว
อุ้ยสวยมากเลยนะครับเนี่ย
อุ้ยยิวก็หล่อมากค่ะ
อย่ามาชมผัวหนู
ตายแล้วหนูเล็กมานั่งมองหน้ายิวใหญ่เลยค่ะแล้วก็เมาเมาค่ะ
อ้าว
เราเปลี่ยนเพลงให้พี่ต้นหอม
โอ้โห จริง เอาเป็นผีฟ้าไปแล้ว
โอ้ยสัว
ว้าย เจ๊ ไม่ยังไม่เข้าวัด
นั่งมาเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหมดเวลา
ไม่
เออเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหมดเวลา
ยังไม่ใช่
เอ้าหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
หมดเวลาครับ
อ้าว
ออกจบค่ะ
เดี๋ยวก่อนกูได้รับการ
แม่
confirm นะอันนี้กูบอกก่อนนะ
อ่ะ
เออ
แค่ยังไม่จ่ายตามแต่กูได้รับการ confirm นะ
ไม่คนที่อยู่ในนี้มันก็ได้แต่ว่าตอนนี้คือพี่ๆเขาทักมาอีกประมาณ
ได้หมด
30-40 แบรนด์แล้วเขากำลังเข้ามา
ของฉันมี2ชิ้นนะโอเค 2ตะกร้านะ
ซึ่งหนู รับไม่ไหวบ้านมัน3ชั้นแต่มันแบบว่าชั้นหนึ่งมันเล็กเอาเป็นว่าเดี๋ยวปีหน้าหนูซื้อบ้าน500 ล้านเลย
อ่า
แต่จะบอกว่าเมื่อกี้ฉันนั่งไลฟ์ตรงนู้นน่ะเกิดมาฉันไม่เคยมีคนดู 16,000 คน
โอ้โหงั้นหนูเก็บค่าเช่า
อืม
เดี๋ยวจะมาเช่าแล้วนี่บอกเจ้าที่แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ขายได้10,000
จบ เออนะ
บ้านนะคะเดี๋ยวจะทำน้ำพริกกะปิให้กิน
เออ
จริงๆอ่ะ100 บ้านก็มาทำได้แหละแต่ว่าทำเป็นพูดแหมอ่ะพี่หอมขายอะไรจ้ะพี่กลม
ครีมลูกาอีฟค่ะบูมแพ็กเกจใหม่
เออ
ของพี่หอมซื้อไว้2ตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะหนูให้ขายตัวละ5 นาทีแต่ว่ายังไม่ขึ้นก็เลยยังไม่นับพี่พูดไปก่อน
อ่ะ
มา
พูดไปก่อนเร็วๆพูดไปก่อนค่ะหนึ่งสองสามเริ่ม
ดูหน้าหอมค่ะหอมทา moisture ตั้งแต่15ค่ะ
อืม
แล้วก็หอมจะบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นครีมลูกาอีฟนะคะเป็นครีมเหลาใสที่คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้สมัยก่อนคนผิวแพ้ง่ายใช้ whitening ไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ปะเวลามันปะ เวลาที่เราใช้ครีมเนี่ยมันเหมือนแว็กกระชากผิวทีนี้การผลัดเซลล์ผิวนะคะถ้าผลัดแรงนะคะ barrier ผิวกำแพงผิวอะมันหายไป
อืม อืม อืม
สิ่งที่ตามมาคือฝ้ากระทุกคนจำไว้ค่ะฉะนั้นหอมทำครีมอะทำให้ปลอดภัยแล้วก็มันใช้ได้จริง
อืม อืม
แล้วก็หอมจะบอกว่าครีมลูกาอีฟเป็นครีมที่ทำให้หอมออกจากวงการบันเทิงได้เลย
เออ
หอมไม่เคยทำการตลาดเลยแต่หอมอยู่ได้โดยที่หอมเนี่ยอยู่เพราะลูกาอีฟจริงๆตัวนี้เป็น
เออ เออ
best seller ที่ขายดีอันดับหนึ่งของต้นหอมช็อปเลย
อยากลองเลยครับเอามา
พี่หอมจะเอาพันบ้านหรือไม่จำกัดคะ
เอาไม่จำกัดค่ะเอา
เท่านั้น
โอ้โห
แสนบ้านที่แบบไม่มีของด้วย
แสบ้านแบบส่งลมไป
แต่พี่หอมสวยมากพูดเลย
วิธีการใช้
อืม
เล็บไปทำอะไรมาคะ
เออ
ทาสีผมมาครับ
อ๋อ
โดนเล็บ
วิธีการใช้นะคะป้ายครีมออกมานะคะแล้วก็หยดตัว essence นางพญาตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นนางพญาผึ้งนะคะผึ้งตัวไหนก็เหมือนกันแต่นางพญาไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัดเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
จ้ะ
ไอ้ใสใสตัวนี้หอมพูดเลย
เออ
แล้วหยดใส่ครีมไปเลย
อืม
หยดใส่ครีมลูกาอีฟแล้วลูกาอีฟเป็นครีมที่ซึมซาบไวไม่เหนียวเหนอะหนะ
ราคามา ตะกร้าผิดเหรอเดี๋ยวราคาอันนี้ตะกร้าถูกไหม
แบบ เนื้อครีมดีมากครับเนื้อครีมเหมือนครีม
อันนี้ราคาปกติ
แล้วราคาใหม่มากี่โมง
ราคายังไม่มาเลย
อ๋อยังไม่มาทำเป็นเนียนขอราคาจ้า
ใครทำ ขอราคาค่ะ
อ๋อเขาต้องลดราคาจากมาที่
เอาละค่ะ
มันต้องลดราคาเมื่อกี้เห็นคุณ
เนี่ย
ใช่พวกเราจัดการเลยมันต้องลด
การะแม เมื่อกี้เห็นพี่
ใช่
ราคามึงลุมมันต้องลดราคาจ้ามันไม่ได้มาขายราคานี้
การะแมเห็นหนูเล็กไหมคะมันต้องลดราคากว่านี้อยู่ลุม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 เร็วๆนะไม่ได้อย่างเงี้ย
วันเนี้ยไม่เคยขายราคานี้มาก่อนเพราะวันนี้จะมาขายขาดทุน
อ่า
เออ
เพราะว่าอยากให้คนได้ใช้ครีมเนื่องจากว่ามาเอาหน้า
เอาหน้าเหรอ
เออ
ไม่ได้มาเอายอด
เออ
ดีแล้วที่ไม่มาเอายิว
อืม
เอาได้ไหม
ไม่ได้
ตามทำราคาหน่อย
ตอนนี้คือ
มา
หูข้างนี้นะครับแก้วหูทะลุแล้วเรียบร้อย
ใครที่เคยเป็นแฟนลูกาอีฟนะคะอ่ะหอมอ่ะหอมจะบอกเลยอย่างนี้นะ
อืม
คนที่ใช้ลูกาอีฟ
หยุดเอาราคามาก่อนค่อยขาย
เอาราคามาก่อนค่อยขาย
ตามราคา
เฮ้ยกระปุกพี่สีเดียวกับเล็บผมเลยนะครับเนี่ย
ปกตินะหอมอ่ะ1 แถม
อืม
1ตัวนี้ขวดเล็กขวดเดียวขวดละ400นะคะแต่วันนี้หอมแถมให้
อืม
ปกติ500ซื้อ1แถม1ใช่ไหมวันนี้เอาราคาไป
อืม อืม
390 บาทซื้อ1แถม1
ได้สองหลอดเหรอสองขวดอ่ะจับ
โอ้
เห็นไหม
หนึ่งแถมหนึ่งจบมือค่ะ
อ่ะขอตะกร้าขึ้นก่อนอย่าเพิ่งจับเวลาตะกร้าขึ้นยัง
โอ้โห
ตาม
เดี๋ยวนะ
ขึ้นอีโบมึงพูดซิว่ามึงใช้ครีมลูกาอีฟแล้วเป็นยังไง
สอง
ถูกต้องบูมอ่ะเป็นอันนี้คือใช้จริงนะคะอันนี้หมดเร็วมากอีดอกมันก็ทำหลอดใหญ่หน่อยก็ไม่ได้แม่
ก็มันแพงไงขวดแค่นี้400แต่กูให้ฟรี
เออ นะคะอันนี้บูมต้องบอกก่อนบูมเป็นคนสิวขึ้นง่ายมากปัจจุบันก็ยังขึ้นอยู่แต่ขึ้นน้อยมากๆแล้วนะคะเป็นคน
อ่า อืม
ราคามากี่โมง
นอนน้อย
ตามราคา
สีในตะกร้าในตะกร้ามันเป็นหลอดสีขาวถูกไหมครับ
มาแล้ว
ในตะกร้าเป็นหลอดสีขาวถูกต้องค่ะ
อันนั้นแพ็กเกจเก่าค่ะแพ็กเกจใหม่เปิดตัวที่ไลฟ์ของเจนนี่วันนี้วันแรกค่ะแล้วคุณจะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ใช้ลูก้าอิฟในราคา390ที่แม่ค้าขาดทุนกูจะร้องไห้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ อ่า
ราคามาเลยพี่บุ้มจับเวลา5 นาที
วาย
มึงฟังนะเสียงกู3 คนอ่ะสู้พี่ต้นหอมคนเดียวไม่ได้กูงงมาก
เออ
ความจริงคือที่บอกว่ามาเปิดตัวแพ็กเกจใหม่วันนี้นะครับความจริงคือว่าไอ้แพ็กเกจเก่าอ่ะหมดแล้วก็เห็นว่าวันนี้ต้องมาไลฟ์ทำแพ็กเกจใหม่มาเพื่อไลฟ์วันนี้
เออเห็นไหมล่ะ
ผมรู้เลย
เราทำมาเพื่อไลฟ์วันนี้
หาแพ็กเก
ไม่แต่ว่า
จริงๆ
จเก่าหาไม่ทัน
แกนัดเขา4 รอบแล้วนะ
ใช่แต่ว่า
ไม่ได้เจอกันเนาะ
ครีมของพี่ต้นหอมนะครับตัวนี้
ป่วยมั่งหนูต่างจังหวัดมั่งอะไรมั่ง
ใช่
ใครที่ได้ลองเนื้อจะรู้เลยว่าเนื้อมันไม่ใช่ครีมหลักร้อย
จ้ะ
ใช่ค่ะ
มันคือเนื้อครีมแบบว่าหลักแบบแพงๆแบบคอตบ
ค่ะ
แล้วใครที่เป็นสิวอุดตันคุณลองนะคะเป็นสิวอุดตันนะคุณลองใช้ลูกาอีฟแล้วไปกดหาสิวอุดตันดู
ชื่อน่ารักมากเลยลูกาอีฟมาจากไหนครับชื่อลูกาอีฟ
ตั้งเองไปเรื่อยๆเปื่อยๆคือรู้สึกว่าชอบชื่อที่มันดูเป็นผู้หญิง
โอ้
ขอบคุณครับ
ลูกาอีฟเนี่ยมาจากคำว่า lucrative แปลว่าร่ำรวย
อืม
อีฟมาจากการเริ่มต้น
อืม
ก็คือเริ่มต้นในการร่ำรวยใครใช้ครีมหอมขอให้ร่ำรวยค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็หอมเปิดปลายทางให้แล้วนะคะหอมแบบขอซื้อความไว้ใจจากทุกคนนะคะอย่าคืนของใครไม่คืนของหอมนะคะซื้อของหอมรับของแล้วก็จ่ายตังค์นะคะหอมขอให้ชีวิตนี้ไม่มีอุปสรรคค่ะสาธุ
อืม โอ้พี่หอมน่ารักทุกคนพี่หอมตั้งใจมากนะครับสำหรับไลฟ์ดีแล้วก็ลดราคาให้เราแบบที่ไม่เคยลดมาก่อนเลย
เออ
ขาดทุนค่ะพูดเลยมันเห ไม่มีหรอกซื้อ1แถม1 390
อันนี้ตอนนี้390เนี่ยคือราคานี้เลยใช่ไหมครับ
ปกติหอมขาย500ซื้อ1 แถม1ค่ะแต่
อืม
อันนี้ก็
อืม
วันเนี้ย
2 ตลับ390
ใช่ซื้อครีม1หอมแถมตัวเซรั่ม essence นางพญาให้ 1ตัวนี้มันใช้คู่กันค่ะ
อ๋อใช้คู่กันอืม ในเวลาใช้
วิธีการใช้ป้ายครีมออกมานะคะป้ายครีมออกมาหยด
อืม
essence นางพญา3-5 หยดหอมบอกให้เลยว่าตัวนี้คือตัวที่หน้าใสคือตัวนี้
โอ้ลูกค้ากดได้345ครับพี่
กิโลละแสนค่ะตัวนี้อยู่ในนี้
อืม
ค่ะ
ingredient
พี่หอมตอนนี้100,000 บาทค่ะ
โอเคยอดมา
เอาไปต่อไป
ขอบคุณ
100,000เอาไว้
ต่อไปต่อ
ค่ะขอบคุณ
ต่อค่ะ
ไปต่อ
ค่ะ
ขายไปค่ะขายไปขายไปค่ะ
อีบูมหน้าเป็นคนที่เป็นสิวหอมเจอหน้ามันหอมบอกบูมเปิดใจลองลูกอีสักครั้งมึงลองครีมหลักร้อยกูตั้งใจทำจริงๆ
เออ อันนี้เรื่องจริงนะ
อืม
อันนี้เรื่องจริงๆนะคะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะเพราะว่านะคะบูมใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเก่าตั้งแต่สีขาวนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นแพ็กเกจใหม่แล้วนะ
นั่งไหม ขยับขยับไปขยับไปนี่ก็
ได้แล้วได้แล้ว
มานะคะ
อีบูมใช้จริงอีบูมใช้จริงๆ
อันนี้บูมแบบผู้ใช้จริงเลยกล้าพูดอันนี้ใช้จริงๆเลยค่ะไม่ได้โกหกหรือตอแหลนะคะอ่ะแม่จ๋าตอนนี้กดตะกร้าได้กดตะกร้าได้เลยนะคะครีมพี่ต้นหอมมึงขายสิ
ก็คือทุกคนคะใครที่ลองลูกาอีฟอีกครั้งแรกนะจะกลับมาซื้อซ้ำแล้วใครถ้าชอบนะคะ
จ้ะ
Affiliate หอมจะบอกเลยนะในนี้มีแต่แหล่งเงินทั้งนั้นเงินอยู่ในอากาศทั้งนั้นคุณอย่าดูเฉยๆนะคะพวกเราได้เงินคุณได้ด้วยคุณซื้อสินค้าไปลองใช้แล้วถ้าติดใจคุณปักตะกร้าไลฟ์ขายเลยเพราะลูกาอีฟมีค่าคอมให้ด้วย
จ้ะ จ้ะ
ค่าคอมดีด้วยหอมจะบอกเลยและลูกค้าพอซื้อปุ๊บจะกลับมาซื้อซ้ำ
แม่จ๋า
ไม่บอกไม่บอกไม่ต้องดูขายไปขายไป
นะ ไม่ให้ดูยอดค่ะไปค่ะไปค่ะขายไปค่ะขายไปค่ะ
อย่าว่าอย่ากดดัน
กดดันค่ะตอนนี้เกรงใจมากแล้วเพราะตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่ารอนาน
เออ
พอรอนานแล้วก็แบบกูจะขายได้เหมือนคนอื่นเขาไหม
อืม
เออ
กราบทุกคนเลยค่ะอยากให้เปิดใจลองจริงๆหอมทำราคาขาดทุนวันนี้ไม่ได้หวังว่าจะได้ยอดหรือร่ำรวยเพราะเรารู้ว่าตัวเราทำการตลาดแค่ไหนเราไม่ได้ทำการตลาดวันนี้หวังแค่คนเปิดใจแล้วลองลูกาอีฟหอม happy แล้ว
พี่หอมตอนนี้ 1 ล้านบาทแล้วขายไปขายไป
ขายไป ขายก่อนขายก่อนขายก่อนขายไปขายไปขายไปขายอย่าเพิ่งเก็บหยุดเก็บขายก็บอกให้ขายชุดกี้ทำไม ขาย
ค่ะซื้อครีมลูกอีฟนะคะเป็น whitening นะคะผิวคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้จริงๆค่ะแล้วรีวิวหอมนะคะ
ขาย
4.9 ดาวรีวิวนะทำไมถึง 4.9 รู้ป่ะ
เออ
0.1 คือด่าขนส่งแล้วให้ดาวเดียวกับกูโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณลูกค้าคะแต่ว่า
เออ
ความแค้น
<laughs> ลูกค้าสามารถไปอ่านรีวิวในตะกร้าได้แต่ลูกค้ากดซื้อก่อนเพราะราคานี้ไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อน
อืม
จ้ะ
แพ็กเกจใหม่นี้ลูกค้าดูค่ะหอมลงทุนขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
ต่อค่ะบอกให้ขาย
อ๋อฟังนะฟังเขาไม่ได้มาหาพี่
พอแล้วค่ะ
เชิญนะ
แล้วก็วิธีการใช้อยากให้เห็นผลเร็ว
ปลามันอยู่ไหน
ตอนหอมออกครีมมาใหม่ๆนะคะ
พี่หอมตอนนี้2 ล้านแล้วขายต่อเลย
แม่
2 ล้านขายต่อพี่ขาย
ขายต่อเร็วๆ
ลูกค้าขาตอนออกครีมมาใหม่ๆนะคะฉายาตัวนี้คือครีม3วัน
อืม
อืม
แล้วลูกค้าลองดูค่ะมีคนถามหอมว่าแม่ใช้ครีมกี่เซตถึงจะเห็นผล
อืม อืม
อืม
ใช้คำว่าหลักวันค่ะ
เออ
ฉายาคือครีม3วันค่ะ
เออ
ถ้าไม่แน่จริงครีมตัวนี้ทำหอมออกจากวงการไม่ได้
เออ
3 วันหาย
ตายค่ะว้ายอย่าไปกินสิคะอย่าไปกินอย่าไปกินนะคะ
ไม่ ใช่หมายถึงว่า
อ่า
นะคะอ่ะทุกคนจ๋าที่กดตอนนี้เหลืออีก50วินาทีสุดท้าย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
50 วินาทีสุดท้ายกดตะกร้าจิ้ม
ไม่มีทางได้ราคานี้ลูกค้าขาออกจากไลฟ์นี้ถ้าไม่ได้ราคานี้อย่างงอนกันเพราะว่าราคานี้เป็นราคาที่ทำให้เรารู้จักกันเปิดใจจริงๆค่ะลูกค้าขาฝากด้วยนะคะคือ
จ่าย จ้ะ เออ จ้ะ จ้ะ
อยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีๆในราคาที่หลักร้อยหอมมั่นใจว่าถ้ามีเวทีประกวดหอมจะเอาครีมตัวเองขึ้นประกวดในราคาหลักร้อย
เย่ อ่ะตอนนี้ 30วิสุดท้าย
โอ้โหนี่ไงลอยกระทงไงลอยกระทงอ่ะ
ลอยกระทง
รอยกระทงทุกคนจ๋า30วิสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาดูยอดพร้อมกันนะเดี๋ยว
ไม่กูไม่ให้ดูกูจะให้ขายอีกตัวก่อนแล้วกูจะรวมให้
ว้าทุกคนจ๋า
อ่ะง่ายๆเลยถามบูมใครก็ดูอ่ะหน้าบูมอ่ะจริงๆบูมใช้ครั้งแรกบูมติดใจบูมโทรมา
คืออันนี้ซื้อเองแล้วนะคะตอนแรก
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดเวลาหยุดเวลา
หมดแม่หมด
ฮะ
หมดหมื่นเอาโหไม่เซอร์ไพรส์เลย
ฮะ
ไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ
อ่ะพี่จ่ายสต็อกไว้หมื่นใช่ปะ
กูมีของแค่นั้น
หมดแล้ว
หมื่นบ้าน
10,000 บา
หมื่นบ้านภายใน5นาทีค่ะ
ท
ที่รักเราได้กินน้ำพริกกะปิแล้ว
หมื่นบ้านภายใน5
เย้
โอ๊ยเจ้าที่ค่ะหนูขอบคุณค่ะ
นาทีโอ๊ย ทุกคนค่ะ หมื่นบ้านภายใน5นาทีคือเวลาจบพอดีค่ะที่5นาที
เอาจริงใบเจนอะเจ้าที่แรงจริงนะ
มาใจอีกตัวหนึ่งไหมไปไหม
อุ้ยสาธุ
ทุกคนจะ
อีกตัวหนึ่ง
หมื่นบ้านทุกคนอยากรู้ยอดขายใช่ไหม
เรา
4 ล้านค่ะ ขออีกตัวขออีกตัวเลยขออีกตัว
มา
อีกตัวมีของแค่ 2,500 ใครไหวใครได้
เยี่ยมมาก
เฮียมากเฮียมากแม่